คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
แล้วนะครับกับช่องสำนักสล็อตนะครับผู้ชมมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะมาในเกม Lucky Neko ทุน60 บาทนะจะรอดหรือจะร่วงไงก็ฝากเป็นใจกันด้วยนะครับผู้ชม ก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับ ใส่เทอร์โบเข้าไป ก็ขออนุญาตเริ่มต้นที่ bet 3เลยแล้วกันแตกไม่แตกลั่นไม่ลั่นไงก็จะเอาไปดูนะยังไงฝากเป็นใจกันด้วยนะครับ เอาหน่อยเว้ยโอ้ยเนาะนี่ โคตรกากเลย ต่อไป ได้มา18 บาทท่านผู้ชมตอนนี้ก็โดยได้แดนลบอยู่นะ โอ้หน่วงๆว่ะท่านผู้ชมวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานครับท่านผู้ชม สวย คิวโอ้โหไม่เข้าคิว เอา scatter ครับท่านผู้ชมเข้ามา ถือว่าแจมอ่ะเปิดได้สวยนะเหลือ20 บาทเข้า scatter เนี่ย เก็บแมวมาก่อนครับ โอ้โหแมวยังแน่น แต่จ่ายแค่เจครับท่านผู้ชมคูณ14อุ้ยพัดม่วงมีวายจ่ายแมวต่อครับ สวยสวย อืดว่ะ ปัดโถ super mega ดีรออะไรครับชมได้มา455 บาท.70 <coughs> ละเอียดยิบ คูณ16ไปแล้ว ต้องอย่างนี้มีแมวต้องมีโอ โอ้โห2คูณ22ครับลั่นมา132ประมาณนั้น ต้องอย่างนี้ ไปไหลไปไหลไป ไม่ค่อยเข้าอ่ะท่านผู้ชมแต่เข้าดีดอกเดียวครับ รู้เรื่องขึ้นมา600เลย อีกทีเดียวเพื่อนอีกทีเดียว อีกทีเดียวขออีกทีเดียวเอาขออีกจริงจัง ไม่เข้าครับผู้ชม ไม่มาว่ะจบที่500จบที่600ครับแจ๋วไป ว่าโอเคละเพิ่ม bet เลย bet 10ครับผู้ชมเราต้องวัดดวงกันไปแตกไม่แตกลั่นไม่ลั่นไงก็คอยดูกันแล้วกันครับผู้ชม แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้ผมก็จะทำเพื่อความสนุกสนานจะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วย ไปสวยคมแดงคูณ4ดีนะดีนะที่เพิ่ม bet มาเป็น bet โอ้น่าจะตายต่อหน่อยวะ จะได้ปะ สวย โอ้เอไม่ลง10เงี้ย ดูดิอุ้ยนี่ ต่อไปไม่ต่อครับ ยากเข้ายากเข้าเย็น ต้องอย่างนี้แน่นๆคูณ6ไป bet 10เว้ยสวย bet 10เว้ยโอ้โหไอ้แดงเข้าข้างหน้านี่สวยเลยนะ บอกเลยว่าก้อนโตไปหนึ่งดอกครับชม264 บาท มันจะลั่นยาวนะแต่ไม่สุดว่ะท่านผู้ชมขาดแถว4แถวเดียว ดูดิเริ่มดูดแล้วเริ่มดูดแล้วอาการมันออกครับท่านผู้ชมถ้าเป็นทรงนี้ก็ให้หนีนะผมจะลองสู้ดูครับแต่เผื่อมัน work limit มันอยู่ที่700นะครับบอกเลย สวยคูณ4ได้มา200ครับผู้ชมแตะพันแน่นอนอู้มีวายจ่ายต่อครับผู้ชมคูณ6ด้วยประเด็นและมี A ลงมาแถวแรกขอร้องล่ะจะโอ้โหเป็น10ก่อนครับผู้ชมคูณ8 7K A มาสักทีแต่ว่ากูขอร้องล่ะ เป็น Q ครับโอ้ ได้ก้อนโตมา ที่227 บาท ตามสภาพครับผู้ชม ได้แล้วหนีได้แล้วต้องหอนนะครับแนะนำอย่างนั้นนะไม่แนะนำให้สู้อย่างนี้นะครับผู้ชม มันก็ถือว่าอิ่มตัวแล้วนะ60 บาทได้มา800ก็ถือว่า work จัดแล้ว จริง ลงมา700แล้วใส่ไปเลย bet 40เอาดิโอ้โหแมว ต้องยัดอย่างนี้ฟาดไป1,500โอ้ โหหนีเลยแหละเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอหยุดการเล่นไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับผู้ชมก็ขอขอบคุณ <coughs> มากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันจนถึงตอนนี้นะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามมาด้วยนะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับและขอเตือนว่ารับชมเพื่อความสนุกสนานรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อน